Nemo Shop ร้านบริการกด game pass และ ID เกมไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Map Fisch Pet Simulator Anime Reborn และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สามารถไปเลือกชมกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย สวัสดีทุกคนนะครับผมตามชื่อคลิปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะมาสรุปอัปเดตที่ผ่านมานะครับจะเป็นมินิอัปเดตนะครับผมในวันที่ 28 นี้นะครับอัปเดตแรกเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของ Bobber นะครับ Bobber ใหม่นะครับ3 Bobber นะครับ Firework แล้วก็ Party Hat นะครับแล้วก็ Confetti Globe นะครับประมาณนี้เลยนะครับส่วนอัปเดตต่อไปเนี่ยจะเป็นอัปเดตแก้บั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับผมใครที่ตกอัลบั้มปลายังไม่ครบ 100% นะครับตอนนี้สามารถตกได้ครบ 100% แล้วนะครับที่เกาะใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของกรงดักจับนะครับสามารถวางในเกาะใหม่ได้แล้วนะครับผมที่ภูเขานี้เลยนะครับส่วน Winter Age เนี่ยที่เพิ่งอัปเดตมานะครับจะเป็นปลา limited นะครับ Winter Age เนี่ยสามารถตกได้ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตกเองนะครับผมใครที่อยู่บนเกาะใหม่นะครับให้หันหลังมาตรงนี้นะครับให้มาที่หลังเกาะนะครับแล้วก็ใช้ glider บินลงไปเลยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ ชะลอนิดนึงนะครับชะลอนิดนึงพอใช้ glider ล่อนมาถึงตรงหน้าเกาะตรงนี้นะครับผมทางฝั่งของ Winter Age เนี่ยนะครับ Winter Age เนี่ยจะอยู่ทางฝั่งหน้าเกาะใหม่เลยนะครับหรือว่าตรงจุดนี้เองนะครับจะเป็นทางเข้ามาหน้าเกาะใหม่นะครับผม Winter Age เนี่ยสามารถตกได้ตรงนี้เลยนะครับส่วนทางฝั่งของปลาใหม่เนี่ยนะครับผมมันจะกินอะไรกันบ้างนะครับผมเรามาชมกันเลยนะครับส่วนของตัวแรกนะครับผมจะเป็น Holy Scale Trout นะครับปลาตัวนี้สามารถตกได้ทุกเวลานะครับผมแล้วก็จะเป็นเหยื่อนะครับ Insect อะไรสักอย่างนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับส่วนตัวที่2เนี่ยนะครับมันจะเป็น Maggot นะครับส่วนเวลาเนี่ยไม่ระบุอีกแล้วนะครับสามารถตกได้ทุกเวลานะครับส่วนตัวที่3เนี่ยจะเป็นทางฝั่งของ Hollow Flag Catfish นะครับผมหรือจะเป็นปลาดุกคริสตัลนะครับผมเวลาเนี่ยไม่บอกอีกแล้วนะครับสามารถตกได้ทุกเวลานะครับส่วนเหยื่อเนี่ยจะเป็น squid นะครับหรือว่าปลาหมึกนั่นเองนะครับส่วนตัวที่4เนี่ยจะเป็น Frozen Fang Fish เหยื่อนะครับเหยื่อจะเป็นทางฝั่งของ shrimp นะครับเวลาไม่ระบุอีกแล้วนะครับตัวต่อไปนะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับและท้ายสุดนะครับจะเป็นทางฝั่งของ Glacier Groundfish นะครับจะชอบ shrimp นะครับเวลาไม่ระบุอีกแล้วนะครับสามารถตกได้ทุกเวลาอีกแล้วนะครับตัวนี้จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับมินิอัปเดตที่ผ่านมานะครับในวันที่ 28 นี้เองนะครับเรามาดูทางฝั่งของปลาทั้ง 5 ตัวนะครับว่าจะราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับเหมาะสำหรับการฟาร์มขายหรือเปล่านะครับผมเรามาเช็คราคากันหน่อยเลยนะครับเราจะมาลองเช็คราคากันที่ตัวแรกนะครับผมจะเป็นปลา Holy Scale Trout นะครับผมเรามาดูราคาตัวแรกกันนะครับว่าราคามันดีหรือเปล่าเหมาะสำหรับการฟาร์มมาขายหรือเปล่านะครับโอ้90 90 ใครจะเอามาขายเนี่ยฮัลโหลตัวต่อไปนะครับจะเป็น Crystal Carp นะครับปลาคริสตัลนะครับอ่ะเช็คกันหน่อยสิ ก็250นะครับไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับที่จะฟาร์มมาขายนะครับตัวต่อไปจะเป็นฮอลล์นะครับ catfish หรือว่าปลาดุกนะครับ300ถามจริงมันไม่เหมาะสำหรับการนำมาขายนะครับตัวต่อไปจะเป็น frozen นะครับ frozen ฟางนะครับ frozen ฟาง500ไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับการนำมาขายตัวนี้ตัวต่อไปจะเป็นกาเชลนะครับ 1,000 ก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะครับแนะนำให้ไปตกด้านบนเกาะนี้ดีกว่านะครับสำหรับใครที่จะฟาร์มมาขายนะครับไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับนะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการสาธิตนะครับในการตกปลาใหม่นะครับว่าต้องตกเท่าไหร่ต้องตกกี่นาทีนะครับถึงจะได้ปลาครบทุกตัวนะครับส่วนเหยื่อที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็น seaweed นะครับหรือว่าสาหร่ายทะเลนะครับในการตกปลาทั้ง5ตัวนะครับผมมา เอ้าเฮ้ยได้ปลาหมึกเฉยเลยมาหาปลา limited เฮ้ยไม่ได้จะมาหาปลาหมึกเอ้ยฮัลโหลเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงมาหาปลา limited เฮ้ยไม่ได้มาหาปลาหมึกฮัลโหลแป๊บนึงนะ โอ้โห เอ๊ะหรือว่ามันจะไม่ได้จริงๆวะเนี่ยสักครู่นะครับผมว่าไม่ได้จริงๆนะเนี่ยเพราะตอนที่ผมตกตอนแรกๆนะครับผมเปิดออโรราหาด้วยนะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะหาง่ายหน่อยนะครับเดี๋ยวเราลองใช้เหยื่อที่มันชอบดูนะครับว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่กินเลยครับผมไปกันต่อ โอ้นะครับผมว่าเขาน่าจะปรับ nerf มาอะไรสักอย่างนะครับเขาน่าจะปรับ rate drop มานะครับตอนนี้ตกไม่ได้เลยครับตกมานานมากแล้วหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมตกใน live stream ตอนนั้นเปิดออโรราด้วยแหละนะครับก็เลยได้มาง่ายหน่อยนะครับก็เผลอๆเขาอาจจะปรับมาปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าผมตกตอนอัปเดตแรกๆอ่ะนะครับก็คือมันตกโคตรง่ายเลยครับตกอัปเดตแรกๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนนะครับสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนมากนะผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับจุ๊บจุ๊บ